สวัสดีครับ พวกเราเป็นตัวแทนของโรงเรียนวัดมหาวงษ์ในการนำเสนอบริษัทสร้างการดีของโรงเรียนของเราได้มีการดำเนินกิจกรรมการขายเค้กกล้วยกล้วยทำไมเราจึงทำเค้กกล้วยกล้วยมาฟังกันเลยครับ โรงเรียนวัดมหาวงษ์และตลาดในชุมชนของเรานั้น ได้มีการนำเอาอาหารคาวหวานของชาวตะวันตกมาจัดจำหน่ายอย่างแพร่หลาย ไม่ว่าจะเป็นขนมอาหารว่าง เช่น พิซซ่า แซนด์วิช ขนมปัง ทำให้นักเรียนครูผู้ปกครองส่วนใหญ่หันไปบริโภคอาหารขนมของต่างชาติมากขึ้น จึงทำให้ทางบริษัทคิดหาขนมที่ผสมหวานของชาวตะวันตก จากผลไม้ไทยของเรามีหลากหลายประเภท ของคาว ของหวาน เช่น เค้กกล้วยหอม เค้กส้ม เค้กมะพร้าว เป็นต้น
บริษัทสร้างการดีจึงได้ตกลงร่วมกันทำเค้กกล้วยหอม ซึ่งมีต้นทุนที่ไม่สูงมากนัก และสิ่งที่สำคัญที่สุดในของการดำเนินกิจกรรม คือการได้การได้ปลูกฝังคุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริตประกอบไปด้วย ทักษะกระบวนการคิด มีวินัย ซื่อสัตย์ สุจริต มีจิตสาธารณะ และอยู่อย่างพอเพียง อีกทั้งยังเป็นการหารายได้ระหว่างเรียน ดำรงชีวิตตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง
วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนครูผู้ปกครองได้เรียนรู้วิธีพื้นฐานในการทำเค้กกล้วยกล้วย สอง เพื่อนำเค้กกล้วยหอมไปจำหน่ายให้เกิดรายได้ต่อยอดให้กับบริษัท สาม เพื่อเสริมสร้างความสามัคคีให้กับนักเรียน สี่ เพื่อปลูกฝังการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ห้า เพื่อสร้างความรับผิดชอบความซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ที่ตนเองได้รับมอบหมาย
ส่วนผสมสำหรับการทำเค้กกล้วยกล้วย หนึ่ง แป้งสาลีเบา สอง ผงฟู สาม เบกกิ้งโซดา สี่ เอส พี ห้า น้ำมันพืช หก ไข่ไก่ เจ็ด กล้วยบด แปด นม เก้า น้ำตาลทราย สิบ เกลือ มาดูวิธีการทำเค้กกล้วยๆกันเลยครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง
ขั้นตอนที่หนึ่ง
ร่อนแป้งกับผงฟูและเบกกิ้งโซดา
ร่อนแป้งกับผงฟูและเบกกิ้งโซดา
สอง
สอง
ผสมน้ำมันไข่ไก่เอสพี
ผสมน้ำมันไข่ไก่เอสพีและนมให้เข้ากัน
และ สาม
สาม
นำส่วนผสม
นำส่วนผสมที่เป็นน้ำและของแห้งเข้าด้วยกัน สี
สี่
่
อุ่นเครื่องทำโดนัทให้
ใส่ โดนัทให้ร้อนหยอดส่วนผสมขนมลงปิดฝาเครื่องรอจนสุก
หยอดส่วนผสมขนมลง ขั้นตอนที่ห้าพักให้เย็นใส่กล่องสำหรับขาย
ใส่กล่องสำหรับขาย
ขนมทำง่าย เหมาะสำหรับกินรองท้อง เป็นของว่างคู่กับเครื่องดื่ม ก็อร่อยเวอร์วัง เนื้อนุ่มหวานหอม ทำง่ายทันใจ หลากสไตล์ เราขายกล่องละ ห้า บาท สนใจซื้อได้ที่บริษัทสร้างการดี โรงเรียนวัดมหาวงษ์ครับ